สวัสดีปีใหม่ค่ะชาวธาตุลม ราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ รวมทั้งทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยเนาะ คนโสดธาตุลม ราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบให้กับความรักของคนโสดธาตุลมหน่อยค่ะ คนโสดธาตุลมตุลกุมเมถุน ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเดือนมกราคมโอ้ไพ่สิบดาบหล่นลงมา บางท่านอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เจอแล้วเจออีกตายแล้วตายอีกบางทีอาจจะตายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาหรือเปล่าเอ่ยเนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ เอ่อหวานมองว่าชาวธาตุลมหลายๆท่านที่เป็นคนโสดในช่วงนี้อาจจะยังรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยใครสักคนหนึ่งหรือว่ายังรอคอยใครบางคนอยู่ แต่ว่าบางท่านที่รอคอยอยู่ก็อาจจะอยู่ในจุดที่ก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่าการรอคอยอยู่ในที่ของตัวเองเนาะ หรือบางท่านที่ยังพร้อมที่จะทุ่มเทนะคะ อาจจะเป็นการลงทุนทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราพยายามจะลงทุนในความสัมพันธ์ ก็อาจจะยังรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนอยู่ฝ่ายเดียวอยู่ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่บางท่านถ้าเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน ก็อาจจะมีใครบางคนเขาอยากจะมาลงทุนกับคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นการที่เขาอยากจะทุ่มเททำนู่นทำนี่ให้กับคุณโดยที่คุณก็เออให้ก็ให้มาแต่เราเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะให้คืนขนาดนั้นนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าบางท่านอาจจะยังช้ำเลือดช้ำหนองอยู่กับความรู้สึกที่มันย่ำแย่อยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อ่ะไพ่ใต้สำรับขึ้นห้าไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะมีความยุ่งเหยิงภายในจิตใจของเราด้วย ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นหกเหรียญเอ่ย อัศวินถือดาบนะคะ Strength ห้าไม้เท้า แล้วก็เก้าดาบนะคะ คือหวานมองว่าบางท่านน่ะน่าจะมีความรู้สึกว้าวุ่นกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนาะ ใครบางคนอาจจะทำตัวคลุกคลุกโผล่โผล่เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายบางทีอยากมาก็มาอยากไปก็ไปนะคะ และทำให้เรารู้สึกถึงความยากลำบากก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะมีเป้าหมายที่ต่างกันก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการอย่างนึงคาดหวังอย่างนึงแต่เขาต้องการอีกอย่างนึงและคาดหวังอีกอย่างนึงอะไรแบบเนี้ยซึ่งมาพร้อมกับไพ่ห้าไม้เท้าแล้วก็เก้าดาบแน่นอนค่ะว่าหลายท่านมีภาวะเครียดเกิดขึ้นเนาะมีความยุ่งเหยิงภายในจิตใจเกิดขึ้นถ้าเราไม่ได้ตีกับใครอาจจะเป็นการที่เรากำลังตีกับตัวเองอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเอ่อขอนี้มาให้เก้าดาบหน่อยเก้าดาบเครียดเลยเอ่ย สี่ไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะมีปัญหาครอบครัวหรืออาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกถึงความยากลำบากการมาพบมาเจอกันการได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกยากลำบากเข้าไปด้วยเนาะ เออหรือไม่บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครบางคนมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ ถ้าถามว่าสถานการณ์คนโสดเป็นยังไงผมมองว่าน่าจะเจอมาหนักอยู่เหมือนกันเนาะในช่วงที่ผ่านมาขอหนึ่งใบหกเหรียญค่ะหกเหรียญคืออะไรเอ่ย และสถานการณ์ปัจจุบันนี้บางท่านก็อาจจะยังเหมือนคนที่ยังไม่สามารถจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวได้นะคะ Judgment The Star แล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ เอ่อบางท่านน่าจะอยู่ในจุดที่เราอยากจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหมือนกัน แต่อาจจะยังต้องการเวลาในการซ่อมแซมความรู้สึกอยู่เนาะ อยากจะออกไปพูดออกไปคุยหรือว่าออกไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกแบบนั้น เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่กระจ่างจิตของเราแล้วก็ได้ สิ่งที่มันควรจะต้องเป็นไปหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย เลยทำให้เราพยายามจะฟื้นฟูตัวเองมา แล้วก็เพื่อที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งแต่ลึกๆในใจอย่างที่บอกนะคะ ว่าเราอาจจะยังมีความยุ่งเหยิงกับบางสิ่งบางอย่าง บางท่านคาดหวังในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าการมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครสักคนหนึ่งเนาะ แต่ว่าที่เราได้พบได้เจออาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่นะคะ เพราะว่าอาจจะยังเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกเป็นความสัมพันธ์ที่ยังจับต้องไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาดูกันว่าแล้วในช่วงเดือนมกราคมนี้จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ เด็กถือเหรียญ Emperor สองเหรียญ เก้าเหรียญ หกถ้วย บางท่านอาจจะยังวุ่นวายกับคนเก่านะ ไม่รู้เป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดีนะคะ บางคนก็อาจจะแฮปปี้ที่มีคนเก่ากลับมาเพราะว่ายังรอคอยอยู่ แต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าอย่ามาเลยนะคะ ปิดประตูตายไปเลยดีกว่า คือจริงๆจากหน้าไพ่ที่เห็นคือหมอมีความรู้สึกว่าถ้าถามว่าเรื่องดีๆของคุณคืออะไรถ้าคุณลดระดับความคาดหวังของคุณลงมาเนาะ อยู่ในจุดที่พอประมาณนะคะหมอรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้ก็คงจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันก็ก็โอเคแหละ ไม่ได้ถึงกับดีมาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามียังมีความคาดหวัง หรือว่าใจของเรายังผูกติดอยู่กับเรื่องบางเรื่องในอดีตอ่ะ อาจจะทำให้เรายังรู้สึกเศร้าหมอง แล้วก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่เนาะ เราจะรู้สึกเหมือนอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้ยังไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเรานะคะ แต่ถ้าถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่หรอก จริงๆผมมองว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่มันทรงๆ ยังไม่ได้ดีอะไรมากนัก แต่ก็ไม่ถึงกับแย่จนเกินไป แต่ถ้ามีความคาดหวังก็อาจจะทำให้รู้สึกเฟล รู้สึกเบื่อได้นะคะ มีไพ่หกถ้วยขึ้นมาก็อาจจะยังวุ่นวายกับเรื่องเก่าๆ อาจจะเป็นปัญหาเก่า หรืออาจจะเป็นสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆที่ยังจะวนเวียนอยู่ในชีวิตอยู่ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน อืม อ่ะคำแนะนำให้กับคนโสดหน่อยเนาะ ว่าสถานการณ์คนโสดในช่วงเดือนมกราคมนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย ออกไปเจอโลกภายนอกแล้วก็ทำใจให้สบายๆเข้าไว้นะคะหวานมองว่าน่าจะช่วยได้ หลายท่านมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ การแต่งงานสร้างครอบครัวการมีคอมมิตเมนต์กับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรายังเหมือนคนที่กล้ากล้ากลัวหรือปิดประตูตาย หรือว่ายังฝังใจอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งจนเราไม่เปิดตัวเองขึ้นมา ก็อาจจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็เนี่ยค่ะเป็นอัศวินถือถ้วยออกไปเผชิญโลกภายนอกเนาะถึงแม้ว่าข้างในจิตใจของเราจะยังต้องการเวลาในการซ่อมแซมเยียวยา แต่หวานมองว่ามันก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณควรจะออกไปเจอกับอะไรบางอย่างข้างนอกได้แล้วนะคะ เห็นไหม open up เนาะเปิดใจนะ เปิดออกมานะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะ support คุณ แล้วก็ทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวคุณเองเนาะถ้าที่ผ่านมาคุณเจอความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือน ทำให้เราเหมือนลดคุณค่าตัวเองลงไป หรือว่าทำให้เราขาดความมั่นใจ คุณมีโอกาสจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาอะจะเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขาจะ support คุณและทำให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้นมา เขาจะดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ เหมือนคนที่เขาอยากจะทะนุถนอม แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวไหม บางคนอาจจะเจอความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวเลย แต่บางคนอาจจะยังเจอความสัมพันธ์ในรูปแบบพี่น้อง หรือว่าคนที่มีความห่วงใยแต่ยังไปถึงจุดความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวไม่ถึงก็เป็นไปได้ บางทีอาจจะต้องใช้เวลา แต่ที่สำคัญคือ คุณควรจะให้โอกาสตัวเองได้มีความกระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะ ออกไปเจอโลกภายนอก ออกไปพูดออกไปคุย หรือว่าออกไปเผชิญกับสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะหวานมองว่าคุณมีโอกาสได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาจะมองเห็นคุณค่าของคุณอยู่ในช่วงนี้หรือว่าหลังจากนี้เนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมคนโสดทุกท่านเลยนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณสับสนอยู่ในตอนนี้ หรือทำให้คุณว้าวุ่นใจปล่อยมันไป แก้ได้ก็แก้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปแล้วกันเนาะ